กองเต็มเลย ไปไหนไม่ได้ แล้วทำไงดีทีเนี้ย ดูสิเนี่ย นี่ก็ทางเข้าโรงโม่ ของที่นี่ขายไม่ออก ติดแงก วันนี้มาดูชีวิตของทางโรงโม่ ที่โรงโม่ทางเข้าสระบุรี นี่คือโรงงานปูนขาว ติดโควิด ทำอะไรไม่ได้เลย ของส่งออกไม่ได้เลย กองติดแงกเลยทีเนี้ย เพราะโควิดจะทำไงดีเนี่ย